สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ง่วนกินกับง่วนเชียง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องปอน
เราอยู่กันที่แยกพรานนกค่ะพี่เพลง
แยกพรานนกมีอะไรเด็ดๆน่ากินเยอะมากเลยค่ะ
ใช่
หนึ่งในนั้นก็คือมีอยู่หนึ่งร้านเด็ดก๋วยจั๊บสูตรเด็ดของเขาเลยก็คือ
เนี่ย
เป็นไรเกรง
ไม่ใช่เก่งเรายืนอยู่บนพื้นก็ต้องมากินก๋วยจั๊บยืนพื้นสิคะเราอะไรเรา
โอ้ยหมู
โห5 บาท 10 บาทนะ
จะมีอะไรน่ากินบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูไปคุยกับเจ้าของร้านกันด้วยค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับเจ๊เจ้าของร้านนะคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวิไลเจ้าของร้านยืนพื้นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ
ความเป็นมาในการที่มาตั้งร้านก๋วยจั๊บตรงนี้เพราะอะไรคะ
อ๋อ ถนัดทางนี้ไงก็เลยมาลองขายดูทีนี้ขายแล้วว่าเกิดขายดีใช่ไหมคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
พอขายดีเราก็ขายเรื่อยๆขายตั้งแต่ชามละ3 บาทตอนนี้ชามละ50แต่เวลาออกงานก็60 บาท
แล้วทำไมถึงเป็นร้านยืนพื้นล่ะคะ
ความรู้น้อยแล้วก็ทุกคนก็ต้องยืนกับพื้นไงก็
Okay.
อืม
เลยชื่อร้านยืนพื้นมันเข้ากับว่าอาหารเราก็คงเดิมมาตลอดตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ชามละ3 บาทเพิ่งจะมาตั้งชื่อเมื่อตอนชามละ40 บาท
อ๋อค่ะคือชื่อร้านมีความหมายมากนะคะแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆแล้วอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วคะเจ๊
อยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปี17
อืม
โอ้
นานมากนะ40 ปี40กว่าเกือบ50 ได้อะค่ะ
ฮะ ฮะฮะใช่
มีอะไรเด็ดมั้งคะที่เป็นเมนูเด็ดของร้านเราอะค่ะ
ก็มีก๋วยจั๊บเนี่ยแล้วก็มีหมูกรอบนะคะคนชอบทานหมูกรอบกัน
อืม
ฮะ แล้วก็มีข้าวหมูกรอบ
ใช่คืออยู่ตรงนี้คือแบบหิวมากขนลุกมากอยากกินมากนะตอนนี้หมูกรอบแบบกองใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
ฮะ ฮะ
ก๋วยจั๊บยืนพื้นนี่ของเจมีกี่สาขาคะ
คือของแม่น่ะมีขาเดียวแต่ของลูกน่ะมีสองขา
อืมมีอยู่ที่ไหนมั่งคะ
อยู่ของเขาอยู่บางขุนนนท์กับบางบอน
อ๋ออย่าลืมนะคะบางขุนนนท์กับบางบอน
ฮะ แต่อันนั้นเขาทำเองอันนี้ของแม่ทำเองฮะ
อ๋อถ้าเป็นพานนกก็คือต้นตำรับนะคะก็มาชิมกันได้หมูกรอบน่ากินมากจริงๆค่ะเดี๋ยว
ค่ะ ฮะฮะ
ขอเมนูเด็ดนะคะพี่เพลงอยากทานอะไรคะ
ที่นี่ต้องกินก๋วยจั๊บ
โอเค งั้นขอเป็นก๋วยจั๊บสองแล้วก็เป็นหมูกรอบที่
หมูกรอบเปล่าๆทานเล่นเนาะ
แม่แนะนำ ได้ค่ะ
จ้ะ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 
โอ้โห น้องปอนก๋วยจั๊บชามเบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้หอมมากเลย
อืม
นี่มีหมูกรอบแน่นๆ อันนี้แค่ชามละ50 บาทเท่านั้นนะคะ มีก๋วยจั๊บชามใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็นี่ค่ะสูตรเด็ดของร้านก็คือหมูกรอบนั่นเองนะ
พี่เพลงปกติพี่เพลงปรุงไหมคะ
ปรุงสิ
เนี่ยหนูอยากจะบอกมากเลยว่าเครื่องปรุงของเขาอะดูดีมากเลยอะดูสดใหม่ทุกวันอะดูพริกดองดิถ้าเป็นร้านอื่นคือสีซีดแต่นี่เขาดูแบบว่าใหม่ทุกวันอะแล้วก็พริกกับน้ำตาลที่เขาใส่ขวดแบบนี้หนูคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้กันแมลงเนาะถ้าเป็นร้านอื่นใส่แก้วอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแมลงตอมได้อะไรได้อย่างเงี้ยเนาะ
การันตีได้เลยค่ะว่าที่เนี่ยของสดแล้วก็สะอาดแน่นอนค่ะ เริ่มชิมกันเลยดีกว่า
ไม่ปรุงก่อนเหรอ
ปรุงสิของเขาสดใหม่ขนาดนี้เราก็ต้องปรุงไหม
Challenge จ้า challenge จ้า
มาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอยังไม่ได้กินเลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะหลังจากอ่าน challenge จบใครที่กินฟองเต้าหู้ที่อยู่ในชามหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะบทลงโทษก็คือต้องให้เครื่องก๋วยจั๊บชามของตัวเองทั้งหมดให้แก่คนชนะเหลือไว้แต่เส้นยืนพื้นจ้า
ฟังอยู่
เริ่มเลยกินได้เลย
อื้อหือ
เจ๊ให้เยอะไปปะเนี่ยกินไม่หมด
เต็มปากมาก ของพี่เพลงน้อยอะหมดแล้ว
ผู้ชนะคือน้องปอน
สุดยอด
เย่บทลงโทษคือต้องยกเครื่องก๋วยจั๊บให้ผู้ชนะนะจ๊ะคนแพ้
ขอชิ้นหนึ่งก่อนได้ไหม
เหลือแต่เส้นจ้ะไม่ได้ไม่ได้
ชิ้นเดียวเอง
ยกก่อนยกก่อนไข่โอนจ้ะ
ทำไมอ่ะไม่ให้ได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ป่ะงั้นอันนี้ของเพลง แล้วก็ที่เหลือเอาไปผักไปก่อนเลยจ้าผัก
ไม่
เลือดไป ตับทำใจไม่ได้ กี่ชิ้นแล้วเนี่ย50 บาทนี่คือได้หมูกรอบเกิน5ชิ้นแล้วนะคะตอนนี้ไข่จ้าไม่ไปมันไม่ไปก่อน
ใช่ มาเถอะ
กินหมดเหรอ
<laughs> นี่ขนาดมีแค่เส้นนะคะแล้วกับน้ำนี่ก็น่ากินแล้วอะเยอะ
เธอเอาของฉันไปแล้วนี่คือจะให้กินแต่เส้นก๋วยจั๊บยืนพื้นจริงๆใช่ไหมให้ตามคอนเซปต์ร้านเลย
เส้นอร่อยไหม
เป็นอร่อยอยู่
กินหมูกรอบ
ยังไงอันนี้ของพี่แค่นั้นแหละ
กินด้วยกันอันเนี้ย
โอ้โหเต็มจานนะกินให้หมดก่อนอ่ะรีวิวซิได้ไปขนาดนั้นแล้ว
คือหมูกรอบชิ้นใหญ่มากแล้วก็แบบดูดิมีมันแทรกแบบว่า ชิมนะ
ไหนลองชิมหน่อย
อืม
เฮ้ยเราทำร้านอาหารเราทำรายการอาหารเราก็ต้องช่วยกันรีวิว
ฟังอย่างกรอบ
อันนี้คือกินหมูกรอบหรือว่ามันบวมอยู่แล้ว
<laughs> คือน้ำซุปอะหอมมากจริงๆนะคะ
เดี๋ยวพี่รีวิวของพี่บ้างมีเส้นกับน้ำซุป น้ำนะคะก็คือมีความหอมมากค่ะแล้วก็เป็นน้ำข้นนะที่แบบว่าไม่ได้แบบข้นเหนียวจนแบบว่ากินยากอ่ะก๋วยจั๊บที่นี่นะคะก็จะเป็นเส้นแบบน่ารักน่ารักกำลังดีม้วนกลมดิกเชียวเส้นนุ่มๆถึงเวลาของพี่แล้วปอนกินอันนี้ไปเลยหมูกรอบนะคะ
ใช่
ชิ้นแน่นๆนะจ๊ะมี2น้ำจิ้มอันนี้จะออกหวานหน่อยส่วนอันเนี้ยเราใช้ซีอิ๊วหวานจะออกเป็นเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงนะ
ใช่ซีอิ๊วหวานตรงนั้นไหม
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
อุ้ย
<laughs>
ไม่น่าล่ะร้านนี้ถึงโด่งดังของย่านนี้
คิดดู 40 กว่าปีนะคะรสชาติยังยืนพื้นเหมือนชื่อร้านจริงๆ
นี่ ลองเลยนะ หมูนะคะกรอบมากๆแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยรับรองว่าไม่เคยได้กินที่ไหนแบบนี้แน่ๆเป็นสูตรเด็ดสูตรลับของที่ร้านนี้เลยค่ะก็จะมีรสชาติเผ็ดกำลังดีเปรี้ยวนิดๆมีความหวานหน่อยๆอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหวาน
ใช่ หวานหน่อยๆแล้วก็หอมมากๆเลย เป็นไงพี่เพลง
เป็นคล้ายๆน้ำจิ้มไก่ค่ะ แต่แนะนำน้ำจิ้มอันนี้เลย เราไม่ได้โม้ อันนี้คืออร่อยจริงๆ แล้วก็รับรองว่าไม่เหมือนร้านไหนแน่ๆค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ
เอาคืนมาด้วยได้ไหมอะ
ไม่ได้ จะกินให้หมดเลย
เสียใจอ่ะ
คือตอนนี้อิ่มมาก ๆ เลยค่ะ แบบว่าอร่อยมากแล้วก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนเลย คืออยากจะอยู่ตรงนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊ด้วยนะคะ อยากจะให้เจ๊ค่ะ ช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ที่ร้านนี้ร้านยืนพื้นนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้น เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหยุดวันศุกร์นะคะ ถ้ามีโอกาสก็มาทานกัน
นะคะ ง่าย ๆ เลยตรงสี่แยกพรานนกตรงนี้นี่เองนะคะ
มาลองชิมกันได้
ค่ะ สุดท้ายค่ะพี่เพลงเรามีของที่จะมอบให้เจ๊ด้วยใช่ไหม
gift set จาก Nguan Chiang นะคะ
จ้ะ
ก็จะมีสินค้าใหม่ของเราค่ะ ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสเขียวคั่วกระทะนะคะ แล้วก็เป็นซอสหอยนางรมด้วยมอบให้เจ๊เลยค่ะ
จ้ะ
เพื่อเป็นการขอบคุณในการเสียสละเวลานะคะ
จ้ะ จ้ะ
มาให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะไปที่ร้านไหนหรือว่ายังไงนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ที่ช่อง Nguan Chiang ของเราวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย